ทศพลเล่าเรื่องสวัสดีครับ นางตะเคียน เป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทย คนไทยสมัยดั้งเดิมเชื่อกันว่าหล่อนเป็นผีผู้หญิง ซึ่งสถิตอยู่ใต้ต้นตะเคียน โดยเราจะสังเกตได้จากบริเวณผืนป่าที่นางตะเคียนสิงสู่อยู่นั้น มักจะดูสะอาดสะอ้านเหมือนมีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอ ซึ่งนี่ก็คงเหมือนกับแม่บ้านแม่เรือนที่ต้องคอยปัดกวาดหน้าบ้านและเรือนของตัวเอง ให้สะอาดอยู่เสมอนั่นเอง นางตะเคียนมีรูปร่างหน้าตางดงามสะสวย ผมยาวสละสวย ผิวพรรณสะอาดหมดจดงดงามห่มสบายและใส่ผ้าถุง บางทีก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวชาวป่าทั่วๆไป ผีนางตะเคียนมักจะเป็นจำพวกหวงที่และดุร้ายมากหากใครคิดจะรุกรานที่อยู่ของตนด้วยเหตุเชื่อว่าต้นตะเคียนนั้นมีผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่ ดังนั้นก่อนจะนำเอาต้นตะเคียนมาใช้งาน จึงจำเป็นต้องทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตจากนางตะเคียนเสียก่อน เมื่อต้นตะเคียนถูกนำมาแปรสภาพเป็น ยานพาหนะข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งปลูกสร้างแล้ว นางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ ในต้นตะเคียนนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตามไปด้วย เช่น ถ้าขุดเป็นเรือ นางตะเคียนก็จะกลายเป็น แม่ย่านางเป็นต้น แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวมากที่สุด ก็เห็นจะได้แก่ เสาตะเคียนตกน้ำมันนั่นเอง เสาเรือนที่ทำมาจากไม้ตะเคียนต้นใดก็ตาม ถ้าตกน้ำมัน นั่นย่อมหมายความว่าภูตผีหรือนางไม้ที่ยังสิงสู่อยู่ในเสาต้นนั้น ยามใดที่มีน้ำมันไหลรินออกมา หยาดเยิ้มไม่ขาดสาย เจ้าของบ้านก็จะรีบหาอาหารคาวหวานมาเซ่นไหว้ รวมทั้งผ้าแพรสีสวยๆ ซึ่งเชื่อว่าเป็นสิ่งที่รักใคร่ของสตรี มาผูกรอบเสานั้น นางตะเคียนก็พออกพอใจไม่สร้างความเดือดร้อน ใจใดๆให้แม้แต่น้อย มิหนำซ้ำยังจะพาโชคลาภเข้าบ้านอีกด้วย ตรงกันข้าม ถ้าเจ้าของบ้านไม่สนใจแยแส นางตะเคียนก็จะออกมาหลอกหลอนให้เจ็บไข้ได้ป่วย บางรายก็เสียชีวิตไปก็มี หรือไม่ก็เกิดเคราะห์หามยามร้ายต่างๆ ทรัพย์สินวิบัติวอดวายไปทันตาเห็น ที่รุนแรง จนถึงกับโดนไฟไหม้บ้านก็เคยปรากฏมาแล้ว มีเรื่องเก่าถูกเล่าขานเกี่ยวกับกลิ่นหอม อันแสนมหัศจรรย์ของน้ำมันตะเคียน ในเวลาที่มีอากาศร้อนอบอ้าว แต่น้ำมันที่ตกจากเสาก็ ไม่หยาดไหลและยังปราศจากกลิ่นอายใดๆ แต่เมื่อถึงยามราตรี น้ำมันนั้นกลับไหลรินเงียบเชียบ มันเผยกลิ่นหอมอันลี้ลับเยือกเย็นสะกดให้คน อยู่ใกล้ได้กลิ่นแล้วเหมือนถูกมนต์สะกด โดยเฉพาะผู้ชายหนุ่มๆที่ตกเป็นเหยื่ออย่างง่ายๆ เมื่อชายหนุ่มคนใดได้กลิ่นหอมแปลกประหลาดและเผลอสูดดมเข้าไป ชายคนนั้นก็จะมองเห็นภาพสาวงามอยู่ในชุดไทยปรากฏขึ้น เป็นหมอกรางๆแล้วค่อยๆปรากฏเด่นชัดขึ้นทุกที จนกลายเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อและมีชีวิตชีวา ในเช้าวันรุ่งขึ้น มีคนมาพบชายหนุ่มคนนั้นกอดรัดเพ้อรำพันอยู่ กับเสาตกน้ำมันพูดจาไม่รู้เรื่อง ใครจะห้ามใครจะปามอย่างไรก็ไม่ฟัง ต้องไปนิมนต์พระมาช่วยเหลือ อย่างรายหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี สามีเกิดคุ้มคลั่งอย่างหนัก จนฝ่ายภรรยาต้องตัดใจรื้อเรือนไปถวายวัด สามีของหล่อนจึงฟื้นสติคืนกลับมาตามเดิม ในเรื่องของความเชื่อดังกล่าวนี้เราอาจพินิจ พิจารณาได้ด้วยพื้นฐานของเหตุผลว่า เนื่องจากต้นตะเคียนเป็นไม้ใหญ่ที่มีอายุยืนนาน มันจึงทำให้เกิดเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีสางนางไม้ อันเกี่ยวข้องกับต้นตะเคียนอยู่เสมอ ต้นตะเคียนและต้นไม้ใหญ่ๆอื่นๆ ต้นตะเคียนและต้นไม้ใหญ่อื่นๆที่อยู่ในป่าบางทีก็จะมีผ้าแดง หรือ แม้กระทั่งผ้าเหลืองของพระที่ไปคาดพันไว้ที่ว่าทุกคนจะได้หลีกเลี่ยงไม่กล้าเข้าไปตัดโค่น ยิ่งถ้าต้นไม้ใหญ่ๆที่มีอายุมากๆนี่ยิ่ง มีผ้ามาพันหลายผืนเลยเชียว แถมบางที เวลาผ่านต้องกราบไหว้เสียอีก นับว่าเป็นการสงวนพันไม้ของไทยเอาไว้ ได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานผีนางตะเคียน เป็นยังไงบ้างครับ ท่านผู้ฟัง ถูกใจกด Subscribe กดถูกใจให้กับทางช่องทศพลเล่าเรื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม